สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญหล่อรูปเหมือนพระอุปัชฌาย์โทธรรมวโรวัดราษฎร์บำรุงคลองสองหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับผมแต่ในรุ่นนี้โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าจะไม่ทัน องค์หลวงปู่นะครับผมเพราะว่าหลวงปู่พระอุปัชฌาย์เนี่ยนะครับผมท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2512 นะครับผมที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับสร้างในปีพ.ศ. 2510 เนี่ยนี่น่าจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับผมที่ทัน วาระจิตของหลวงปู่นะครับผมแต่ก็มีผู้ที่เคารพนับถือท่านมากนะครับผมทำให้ทางวัดราษฎร์บำรุงนะครับก็ได้ทำการจัดสร้างที่ระลึกวัตถุมงคลออกมาอีกในปีพ.ศ. 2520 นะครับผมแล้วก็ในปีพ.ศ. 2530 นะครับในวาระหลังๆนี้ผมอาจจะ ไม่ แน่ใจนะครับผมเพราะว่าไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับผมว่าทางวัดได้มีการจัดสร้าง รุ่นอื่นใดอีกนะครับอันนี้ก็น่าที่จะ สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ลงมานะครับผมก็เลย คิดว่าไม่น่าจะทันองค์ท่านนะครับผมแต่ว่าในการจัดสร้างที่ระลึกวัตถุมงคลที่เป็นรูปหล่อนี่นะครับก็รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับผมผิดพลาดประการใดก็กราบอภัยไว้ณที่นี้นะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ขนาดกำลัง ขยายนะครับผมใช้ กล้อง 10x นะครับผม แบบที่ เซียนพระทั่วๆไปนะครับผมใช้ในการพิจารณาวัตถุมงคลนะครับคงไม่ต้องถึงขนาด 100x 1000x อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกและรุ่นเดียวของหลวงปู่นะครับแต่ว่าวาระจิตของหลวงปู่ไม่น่าจะทันเพราะว่าท่าน อย่างที่กราบเรียนท่านมรณภาพไปในปีพ.ศ. 2512 นะครับอันนี้ผมเดาเองว่าน่าจะสร้างประมาณตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ลงมานะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมศรัทธาที่ ชาวบ้านนะครับผมหรือพุทธบริษัทนะครับผมแถวแถวย่านคลองสองนะครับผมเป็นที่เคารพรักและก็ศรัทธาเป็นอันมากนะครับ นี่ฮะก็ได้มีการจัดสร้าง ในวาระต่างๆที่เป็นรูปของพระอุปัชฌาย์โทวัดราษฎร์บำรุงอยู่เรื่อยๆนะครับผมนี่นะฮะ ก็ขนาดของ องค์พระนี่นะครับผมขนาดก็หน้าตักอยู่ประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับผมความสูงตั้งแต่ฐานนะครับผมจะลด ด้านบนนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับผม พุทธลักษณะนะครับผมก็จะเป็นรูปเหมือนของ องค์หลวงปู่อุปัชฌาย์โทธรรมวโรนะครับผมในลักษณะอิริยาบถนั่งนะครับผมแล้วเอามือพักไว้บริเวณหัวเข่านะครับผมสวม จีวรแบบเฉียงนะครับผมมีสังฆติ พาดไหล่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะมีการเจาะกลิ่งนะครับผม อุดกลิ่งนี่เป็น รูปเม็ดกระดุมตัวนะนะครับผม นี่ฮะตัวหนังสืออักษรนะครับผมก็จะเขียนวนที่ฐานนะครับผมพระอุปัชฌาย์ โท ธรรมวโรนะครับผม เหรียญบางเหรียญหรือว่าที่ระลึกวัตถุมงคลอย่าง รุ่นนี้นะครับผมเขียนไว้ที่กล่องว่าพระอุปัชฌาย์โท ธรรมโรนะครับผมจะขาดตัววอแหวนไปนะครับ วัดราชบำรุง เนี่ยก็เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่ถ้านอกเขตพื้นที่ไปบางครั้งนี่ชื่อของวัดนะครับก็มีอยู่หลายจังหวัดมี วัดราชบำรุงนี้จังหวัดทางภาคอีสานจังหวัดหนองบัวลำพูมีนะครับทางภาคใต้ก็มีนะครับผมทางภาคตะวันออกอย่างจังหวัดชลบุรีนี่ก็มีวัดราชบำรุงเหมือนกันนะครับผมในกรุงเทพนี่ก็จะมีที่ คลองสองนะครับผมหนองจอกนะครับ นี่ก็ เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผม สำหรับคุณวิเศษนะครับผมของ ที่ระลึกวัตถุมงคล อุปัชฌาย์โทนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะครบเครื่องนะครับผมเท่าที่ มีการสอบถามแล้วก็ กับท่านผู้รู้ดูนะครับผมรายละเอียดก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับผม ก็บอกว่า เป็นพระที่สวมใส่แล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับผมโดยหลักๆเลยนะครับก็ทำให้เป็นที่ เป็นขวัญกำลังใจนะครับผมสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับผมเพราะว่าบางครั้งนี่ผจญกับ ไม่ใช่ ศัตรูหมู่มารใดนะครับผมก็คนด้วยกันนี่แหละครับผมบางทีทำมาหากิน หาทับเส้นทางของคนอื่นนะครับผมอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนะครับผมทำให้ ผู้ที่พกพา วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่เนี่ยนะครับผมเป็นไปในแนวทางแบบอยู่ยงคงกระพันนะครับผม แต่ว่าแม่ค้าแม่ขายนะครับผมก็บอกว่าพกพาแล้วอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของ เมตตาดีเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ สำหรับใครที่มีข้อแนะนำใดนะครับผมเกี่ยวกับพระอุปัชฌาย์โทหรือใครมีไว้ในครอบครองมีประสบการณ์แบบใดนะครับผมหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอีกนะครับเพราะว่าผมเองก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ องค์หลวงปู่พระอุปัชฌาย์โทนี้ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆแต่ก็อยากนำเสนอนะครับผมเพื่อที่จะ จารึกไว้เป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาแล้วก็การ เผยแพร่ เกียรติคุณบุรพาจารย์ไปในตัวนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับอย่างที่กราบเรียนนะครับใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมลงได้ในคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับ